ปังไปหนึ่งดอกชิวๆน้องปัวเข้าไป ไป skill ไปนี่ไงหนึ่งดอก ไป skill ไปอีกครั้ง โอ้โหอะไรวะเนี่ย ใบตีไป เรียบร้อยมึง What the เรียบร้อยมึง น่าจะดึงได้สองโล่ ปั้งไปหนึ่งดอกจังๆโอเคผมสวัสดีทุกคนที่มาดูคลิปนี้ด้วยมา วันนี้ในเกม IDentity V เรามาเล่นเป็นอัศวินอีกแล้วตัวที่ น่าจะหยิบได้ทุกเกมนะตัวเนี้ย เสียงเดียวคือปั่นไฟช้านู่น เฮ้ยเป็นตัวที่ปั่นไฟฟ้า แต่ skill อุ้ยล่อตีนล่อตีนก่อนล่อตีน ใครอ่ะโอ้โหเกชาเจอกับหมอ สวยงามเลยน้องจังหวะนี้ <laughs> ตึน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  โอเคใกล้เฟสละ เราไปช่วยก่อนท่าน ทึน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 โอ้เฟสสองไวจังวะ เสียดายเสียดาย รอก่อนนะรอก่อน ปังไปหนึ่งดอกชิวๆน้องปัวเข้าไป ไป skill ไปนี่ไงหนึ่งดอก ไป skill ไปอีกครั้ง โอ้โหอะไรวะเนี่ย จบกัน เสียดายเสียดาย สวัสดีครับพี่ออโรล่า ปั่นไป จัวเฮียวไปลูก เอาไงจ้ะลูก ไง เอาคนไหนเอาคนนู้นเหรอ โอ้มันเลือกตัวคนดีซะด้วย เรียบร้อยฮะหนึ่งแผล หนึ่งแผลหนึ่งดอกอุตส่าห์อยู่โรงพยาบาลนี่เนี่ย โรงพยาบาลคฤหาสน์ไทย เอ๊ะทำไมอยู่ตรงนี้ อย่าเพิ่งล้มนะขอปั่นก่อนเลดี้ฟาโรมันก็เอาละ ใจเย็นดีเลดี้ ให้กูปั่นด้วย อยู่นู่นไปหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวขยับเดี๋ยวไปช่วยเองอันนี้เราจะไม่ตกเฟสเลยนะ พยายามไม่ตกเฟส โอเคแล้วหนึ่งเครื่องไปแล้วหนึ่ง ใบตีไป เรียบร้อยมึง What the อะไรวะ จบกันเลยกู อะไรกันคะเนี่ย คิดก่อนอุ้ย เจ็บเจ็บไป ไปน้อง ไป พังไปหนึ่งดอก โอ้โหแล้วมึงมาโอ้โหเล่นทับลายโคตรเกลียดเลยอ๋อเดี๋ยวมาละ ฮันนะ ไปไหนโอ้โหตรงนู้น ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิวุกวุกมาดิลูก ไปทางนู้นเฉย อะไรครับเนี่ย โอ้ตีนักบวชติดติดติด สวย สัตว์กูมีอะดรีนาลีนเกือบแล้วกู คนไม่มีอะดรีนาลีนนะน้อง 7% เขาน่าจะไปทางนู้นมั้ง 50% แล้ว เรียบร้อย ไม่น่าจะมาทางนี้ 94 เชี่ยมันมา โอ้มันมาชิบหายแล้วโอ้โห ชิบหายชัวร์ไป ชัวร์ไปเอื้อเรียบร้อยไปยอมเลย โหคือไอสัตว์เอ้ยคาดเดาผิด ไม่เอ้ยน่าจะไปหาเลดี้ฟาโรห์เนาะทุกคนเนาะ เสียดายมันต้องช่วยนะเลดี้ฟาโรห์เนี่ย ไปซะ นี่ไปซะ อันนี้ง่าวเองนะจัดง่าวเองนั่นไงมาแล้ว รอดไปหนึ่งคนนู้ยเสียดายไม่น่าเลยทุกคน แล้วผมไม่รู้ด้วยว่าหลุมอยู่ตรงนี้ถ้าหลุมอยู่ตรงนี้ผมว่าน่าจะ หลบ เสียดายเสียดาย โอเคมาเกมที่สอง โอ้เกมที่แล้วอุตส่าห์ได้ด่านดีนะ ผมบอกเลยว่าเกมที่แล้วด่านดีแบบดีมากๆเลย เก้แหละ เจอแต่กงเจอแต่เกทุกคน อะไรวะ เจอแต่กงเจอแต่เก ยอดฮะ คือเอาจริงผมควรไปช่วยแหละแต่แม่งไปช่วยแล้วมันจะเสียเวลาไง แล้วมาจังหวะนี้ตกเฟสไหม ตีเบืองดอก โอ้ตกเฟสโอ้ โอ้มึงช่วยไม่ได้เจริญแล้วมึงสุดท้ายล้มสอง โอ้โอ้โอ้เอา เรียบร้อย โอ้โหเจริญ เจริญเชี่ยเชี่ยเลยอ่ะ ช่วยไม่ได้เสียอยากช่วยไง โอ้โหไม่ทัน โอ้ยเจริญจริงๆ ไม่น่าเชื่อใจแม่งเลยทุกคน โอ้โห ช่วยไม่ได้เสือกอยากช่วยเฮีย เนี่ยเดี๋ยวมึงดูคนที่ช่วยจริง โอเค 73% เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอยื้อก่อนรอยื้อก่อน ยื้อมายื้อมา เอาดิ90ใบตัวนี้ เรียบร้อยมึง น่าจะดึงได้2โล ปั้งเป็นหนึ่งดอกจังๆแม่งเอ้ยดึงนั้นไม่ได้ว่ะดึงไทยไม่ได้ทุกคน โอเค เราน่าจะได้แค่นี้ก่อน ที่เหลือคือเราดึงไปได้แล้ว เอาหนึ่งนั้นไป2เครื่องแล้วเหรอ โหเรียบร้อย1 EA เชี่ยยากจัดนะบอกให้ถ้าเป็นแบบเนี้ย ยากแบบยากโคตรๆเลยเกมนี้ ช่างหนักหนาสาการเสียเหลือเกิน แล้วมันเฝ้า มีตัวเร่งอยู่มีตัวเร่งอยู่ มึงคงไม่น่าช่วยมึงได้แล้วจากทรง จะวิ่งไปทางนั้นนะ หาลูกโอ้โหชิบหายละ โอเคไปไปเดี๋ยวล่อให้ ก็มาดิวุกวุก ก็มาดิวุกวุก จะเว็บไป หนึ่งสเต็ปไป จะดีจะดีจะดิดติดติดติด ก็มาดิก็มาดิ ทางเป็นหนึ่งสเต็ป ก็มาดิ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  ก็มาดิวุกวุกก็มาดิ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 โอ้ยติดติดติด จังจัง เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ไม่น่าเลยทุกคนนะพลาดตรงสาวน้อยอ่ะ เนี่ยเชี่ยเลย รอดเหรอ เฮ้ยสวยโอเคไอ้สัตว์ เป็นตัวรอดให้ตลอดโอเครอดรอด เศร้าเลยเกมนี้ เรียบร้อย โอ้ไม่น่าเชื่อใจนี่เลย เกมพลิกเลย